นางเอกสาว ใหม่ดาวิกาโฮเน่ ยอมรับผิดปมดราม่า แก๊งนางเอกมอ ขอให้มาติงตนคนเดียวประกาศหยุดทำ เพื่อนใหม่ ขอโทษผู้ได้รับกระทบ หลังจากเกิดปมดราม่าสนั่นออนไลน์เมื่อ ใหม่ดาวิกาโฮเน่ กับแก๊งนางเอก หมอมา ได้ตอบคำถามสุดแซ่บในรายการ เพื่อนใหม่ ทาง YouTube DAVIKAH Channel จนเกิดเสียงวิจารณ์อย่างหนัก เพราะมีการพาดพิงไปถึงบุคคลอื่น ซึ่งวันนี้ 2 มีนาคม 2566 ใหม่ดาวิกา ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเผยว่า ก่อนอื่นเลยใหม่อยากจะเริ่มต้นตั้งแต่ว่าช่องดาวิกา Channel แล้วกันค่ะ เป็นช่อง YouTube ของดาวิเองที่เพิ่งจะเริ่มทำคอนเทนต์อย่างจริงจังนะคะ และมีรายการชื่อว่าเพื่อนใหม่ค่ะทำมา 3 เทปแล้ว แต่เทปนี้เป็นเทปที่มีกระแสและมีดราม่าเกิดขึ้น ซึ่งมันมีคำถามในนั้น 10 คำถาม แต่คำถามที่ sensitive มี 2 คำถามด้วยกัน ซึ่งณวันที่ดาวีรู้ว่ามันมีกระแสดาวีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลย เพราะรู้ว่าสิ่งอะไรที่มันผิดมันก็คือผิดถ้าเราไม่สามารถทำให้สิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งถูกได้ และมันก็คือบทเรียนในชีวิตของดาวีในการที่เราเขียนคอนเทนต์ขึ้นมาแล้วมันไม่โอเคเราก็ต้องออกมายอมรับ และเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำผิด อยากจะขอโทษค่ะ วันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลย และอยากจะขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษที่สิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของหลายๆ คนขอโทษที่เราทำคอนเทนต์นี้ออกมาแล้วเราไม่ได้รอบคอบพอใหม่ ขอประกาศว่าใหม่ จะยุติการทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่าใหม่ จะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทนแล้วค่าเพื่อนใหม่ก็คือจบไปเลย EP นี้จะเป็น EP สุดท้าย จะไม่มีเกิดขึ้นอีกค่ะและจะเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นบทเรียนของชีวิต และดาวีก็เชื่อว่าดาวีจะพัฒนาและเอาไปปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ในอนาคตค่ะ